เฮลิคอปเตอร์มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ <coughs> เฮลิคอปเตอร์ของสทจันทร์ครับ ลงใส่เนาะ
เอาข้างบนอีกลำหนึ่ง
พ่อหมูหยองครับ พ่อหมูหยอง
<chuckles>
เอ้า
เขาเจ้าบินอ้อมเลย
อ๋อเหรอ
โอ้
พ่อให้เวลาขึ้นน้ำแน่เด้อ
ขึ้นยังรถตึกเออ
เมื่อไร
ใจยัง
เคยขึ้น
เออ
รู้พ่อ
กูยังกล้ากินด้วย เสียวด้วยขึ้นนั่น
นั่นน่ะ
เข้าขึ้นแต่เสาเขาเกิด
เดี๋ยว
เอาสิโพสลงโพสเดียว
เดี๋ยวบอกแม่
บรรยากาศ
นี่เราร่มแห้งเลยว่ะนี่เราเตือนมา
กำลังสัมภาษณ์ ศิลปินครับ สื่อมวลชนกำลัง
ตั้งแต่อ่านเพลง คนมีกระแสกันตายแล้ว
<chuckles> ใจยัง
ข่าวด่วนครับทุกคน
อันจังไดมื้อนี้ เซ็กซ่าบ่มื้อนี้
เช็คเช้าเช็คเช้านี่ คือเก่านั่นแหละ คือเก่า
อันใดครับ เปิดเพจครับแต่ว่าบ่ได้เล่นจักเทื่อเลย คาดเล่นหลายอย่าง <laughs> ลงใน YouTube เล่นใน YouTube ครับ
เอาครั้งที่สอง
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
สาธุดีกว่า
เพราะมันเฮ็ดอย่างเดียวมันก็เฮ็ดแต่หน้าเดียวครับผม คาดหันไปทางนั้นทางนี้ครับ ยามใดเพิ่นสิลงกันเนี่ย
พ่อนุ่นครับมาเทียผมขับเฮลิคอปเตอร์มีบริการขึ้นน้ำผมบ่
ครับยังก็
เฮลิคอปเตอร์ครับ
นี่ครับ ฮีลิ
เฮลิคอปเตอร์ครับ
ฮีลิคอปเตอร์
ก็ บางเทื่อก็ลงไว้อยู่ครับแต่ว่า
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วลงเรื่อยๆแล้ว
ยูทูบไอเปิด
มันจะลงเดือนไหนพ่อ
160,000
เดินแถว
เอาเลย
ครับสวัสดีครับ
เอาไอ้ต้นไว้ดิครับ ผมซื้อกกได้เด้อ อันนี้ซื้อใบครับ
เป็นลูกสาวโอเคครับ
จักอิหยังคิดอยากเล่นมุกหยังก็เล่นเลีย บรรยากาศหลัง
จะกินข้าวบอก
พิธีบวงสรวงพี่น้องครับ
พอเฮลิคอปเตอร์ลง
พี่น้องมาถ่ายภาพ
ผม ของอะไรอยู่ฟู่ป่ะ
โอ้เทสลวย
จริงเหรอ
นั่นลงแล้วงอนนั่นอยู่หลังคาน่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
นั่นน่ะลงแล้ว
เฮ้ยว่าเออว่าเออว่า
ไหนนักแสดงขึ้นเพื่อนเลย
ลงเลย ลงสนามโรงเรียนบ่
เฮ้ยลงแล้วเอามันคือแม่งปอแต่ว่า
โอ้
พ่อมันคือแม่งปอแต่
มื้อเช้านี่เจ้านอนอยู่บ่เฮียมื้อเช้านี่
นอนแล้วไปส่งเด็กหน่อยมาเสร็จปุ๊บ เฮ้ยยังบวมหรอมั้งจักหน่อยนะ ไปยาวเลยวันนี้
8:30แล้วผมบอก8:30แล้ว
พ่อตอนถ่ายรูปไปส่งแล้วหน่อยพ่อยังไงครับ
นะ
พ่อยังไง
บอกว่ายังไม่ได้ขับรถ
พ่อตอนไปส่งนิดหน่อยพ่อยังไงครับ ถ่ายรูปลงเลย
สั่งภาพมึงจะสั่งภาพบอก
เออ
อัน
รูป
ตามบ่ขึ้นเลย
รูปของพ่อโพสเทียนหนึ่งมัน
เมื่อคืนครับพี่น้องครับผมมีแนวสิมาบอกสู่ฟัง
100 เหรียญ
เมื่อคืนผมกับพ่อการชัยเกือบมาบ่ฮอดวัดบางปี
เหรียญลบถิ่มเลยบ่เอาเลย
ไปท่าเรือเฟอร์รี่
ปัก เอามา ขอบพระคุณสำหรับการ
เพราะ เมื่อคืนเราเกือบมาบ่ฮอด
ไอ้เนี่ย บัญชีไหนวะ
กำลังสิขึ้นสะพานภูมิพล แล้ววันนี้ GPS มันให้ไปท่าเรือเฟอร์รี่อยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยา
เนี่ยมึงก็เอาไป
โอ้ย
ไปเบิ่งเฮลิคอปเตอร์ป่ะ
โอ้ยยังอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์
โอ้ย
ดึงซองออกแทบบอทันน่ะ
บัก
เฮลิคอปเตอร์
โอ้ยเนาะ อัปปีจะไล่เลย
ไม่กูไปกดโดนเฉยๆแต่มันกดไปแล้ว เรียบร้อย
จักอีหยัง บรรยากาศยามเที่ยงขออนุญาต แค่สุดรอตาม มาจั่งใดอีกเนาะบัดนี้ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับเอื้อย
โอ้ย ก็สิมาหวัดดีโพดหวัดดีโพดเนาะ ก็สิเอามาใส่หูดังกันซะละ อุ้ย เอาไปหาหมอแคนมาเป่าเนาะ
บ่ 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 สิไปนอน อะไรครับ
เมื่อกี้ยังเห็นเป่าแคน
ครับ ก็เอาไปเก็บแล้วครับ อันนี้ฮอลงแล้วนะครับ บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศข้างๆ ไปก่อนพี่น้องครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวค่อยว่าติดตามคลิปต่อไป ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปก่อนที่ผมสิไปนอนแล้ว เพราะว่าเริ่มม้อยแล้ว รู้สึกว่าอยากนอน อยากนอนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ เอาบรรยากาศแต่เช้าๆ จนฮอดตอนนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่มอบให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ รอติดตามชมนะครับ บ่กินข้าวบ่พี่ก๊อฟ กินข้าวไปนี่
ยัง
กินข้าว
เออ กินแล้วครับ กินแล้ว
กินแต่เหล้าหลายเจ้า
โอ้ย
<laughs> ผมกินแล้วไปเพ้อในติ๊กต็อก
ขออนุญาตถ่ายรูปนำได้บ่ครับ เพราะว่า
แป๊บนึง แป๊บนึง
เขาทันได้มีรูป